โอเคทุกคนตอนนี้นัทอยู่ในที่นั่งของนัทแล้วนะครับ เป็นชั้น First Class นะครับของการ์ต้าสบายมากดูดิ คือแบบโซฟาแบบอย่างใหญ่อะเห็นปะแบบดูใหญ่ดูนุ่มมากเลยดูดิ ความ privacy อ่ะมันคืออันนี้มันสามารถแบบปรับขึ้นมาแล้วกดขึ้นไปได้ กดปุ่มนี้ปุ๊บ อันนี้ก็จะเด้งขึ้นมา ฟาบ โอ้โห แล้วก็เลื่อนเข้ามาได้ บ้านะฮะมีความแบบโค้งๆนะฮะ ดูแล้วสบายตาดี very good กลิ้ง สวัสดีครับ Good morning แบบเบลอๆตอนเช้าเพิ่งตื่น ตาบวมๆเกียไปเอาน้ำล้างตามาให้แบบว่าไม่บวมมากเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ใน First Class Lounge นะครับของการ์ต้าคือยิ่งใหญ่มากๆเลยทุกคนดูดิ มันจะมีแบบจุดศูนย์กลางเนี่ยเป็นน้ำใช่ป่ะ แล้วก็จะมีแบบแท่งน้ำลงมาข้างบนตรงนี้ปุ๊บนะคือขามาแล้วก็ใช้ไปแล้วแหละนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราจะโฟกัสที่เครื่องบินนะ โอเค ด้วยความที่วันนี้เรามี connecting แค่แบบ 1 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงครึ่งนะแล้วเดินไปเดินมาเนี่ยตอนนี้เหลือเวลาแค่ 50 นาที ก็เดี๋ยวจะแบบว่ามากินกาแฟตรงนี้แป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะครับ โอเค ก็สั่งน้ำไปเรียบร้อย กาแฟน้ำเปล่า แล้วก็น้ำสับปะรดคั้นสดนะฮะ อีก 7 ชั่วโมงก็จะถึงประเทศไทยแล้ว โอเค อย่างที่บอกตอนต้นเนี่ย คือ Lounge เนี่ยนั้นเคยมาใช้แล้วตอนขามานะครับ แล้วก็ทำ full review เอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเนี่ยก็ไปดูได้เลยนะครับสำหรับคนที่บิน First Class Lounge เนี่ย สามารถมาใช้บริการ Al Sawa First ได้ ก็คือเป็น First Class Lounge ของ Qatar แล้วดีมาก ๆ ทุกคนความดีงามของมันสั้น ๆ เลยนะโต๊ะอาหารเนี่ยเป็นแบบบุฟเฟ่ à la carte แล้วก็มีห้องนอนนะครับ นอนได้ 6 ชั่วโมง มีห้องอาบน้ำในตัว หรือไม่นอนเนี่ยก็สามารถมาอาบน้ำที่นี่ได้ มีแบบ shower room แล้วก็มี spa room แต่ว่าอันนี้ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ นี่เป็นข้อดีหลักๆเนาะ เดี๋ยวใครที่อยากดูคลิปเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงนี้นะครับ คือแบบพาดูละเอียดพานอนเลยแหละ เราจะกินกาแฟเสร็จเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็จะไปขึ้นเครื่องและกลับไปกรุงเทพใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ ด้วยเครื่อง A380 นะครับ ห้องอาบน้ำนะฮะ ก็จะมีของ Diptyque ให้เหมือนเดิม hand wash hand lotion แล้วก็ครีมอาบน้ำต่างๆ โอเค ไปแล้ว สดชื่นมาก พร้อม ไป อยู่บน First Class อีก 7 ชั่วโมง ตื่นเต้นมากตอนแรกอะงงๆเงียๆแล้วก็แบบยัง express อะไรเยอะไม่ได้มันไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยตอนนี้คือกินกาแฟแล้วอาบน้ำแล้วเต็มที่นะครับ ไปอันนี้เป็นการบิน First Class ครั้งที่ 1 2 3 4 ครั้งที่ 4 ของนัทนะครับ ครั้งแรกเป็นการบินไทย ครั้งที่ 2 กับ 3 เป็น Emirates นะฮะ แล้วก็ครั้งนี้ครั้งที่ 4 เป็นของการ์ต้าหวังว่าจะดีนะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ย ก็บอกว่าปัญหาของ First Class Qatar เนี่ยคือมันมี Business Class ที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยคนก็เลยแบบว่านั่งแต่ Business แต่ด้วย vision ของ CEO นี่แหละเขาก็จะโฟกัสที่ Business เป็นหลักมากกว่า First Class เขาไม่ได้แบบว่าจำเป็นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าในอนาคตเนี่ยใน long haul อ่ะเขาจะตัด First Class ออกซะด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือเป็นแผนของเขาในอนาคต แต่อย่างไรก็ดีนะฮะก็ มาลอง experience ดูนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้นั้นอยู่ในที่นั่งของนัทแล้วนะครับ เป็นชั้น First Class นะครับของการ์ต้าที่นั่งวันนี้เป็น 1K นะครับ เป็นที่นั่งริมหน้าต่างด้านขวา ความต่างหลักๆ เลยที่เขาไปนั่ง BC เนี่ยเนื่องจากว่า First Class อ่ะมันไม่มีที่กั้นตรงนี้ ความ privacy มันน้อยกว่า เขาก็เลยแบบว่านิยม Business Class ที่เป็น Q Suite กัน แต่ว่าที่นั่งอันเนี้ยมันคือแบบสบายมากดูดิ คือแบบโซฟาแบบอย่างใหญ่อ่ะเห็นปะแบบดูใหญ่ดูนุ่มมากเลยดูดิ ใหญ่กว่าแบบว่า BC อยู่ประมาณเท่าตัวนะครับ แล้วก็ความ privacy อ่ะมันคืออันนี้มันสามารถแบบปรับขึ้นมาแล้วกดขึ้นไปได้ อันนี้มันก็จะมีความ private ขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาเรานอนเวลาเรากินข้าวใช่ปะอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ได้เห็นคนข้างๆอยู่แล้ว ถามนั้นนะ เข้ามาปุ๊บก็คือชอบมากกว่า Q Suite เลย เพราะว่ามันใหญ่ มันไม่อึดอัด มันโล่งอ่ะ Q Suite มันได้ความ private ก็จริง แต่ว่ามันอึดอัดนิดนึงนะครับ แต่อันนี้คือแบบโล่งโปร่งสบายเบาะใหญ่นุ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความ private ส่วนตัวแบบนิดๆนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน โต๊ะกินข้าว กดปุ่มนี้ปุ๊บ อันนี้ก็จะเด้งขึ้นมา ฟาบ โอ้โห แล้วก็เลื่อนเข้ามาได้ ใหญ่มาก แล้วนัดอะชอบหน้าต่างของเครื่อง A380 ตรงที่ว่ามันมีคล้ายๆม่านบังตา ถ้าเกิดว่าเป็นของ Q Suite อะมันแบบเปิดปิดเลย แล้วมันไม่มีที่บล็อกแดดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวมันจะขึ้นหมด คอยดูนะ นี่ สว่างแล้ว โอเคมาต่อกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นตรงข้างๆที่นั่งบ้างนะครับ นี่เปิดขึ้นมาก็จะเจอน้ำดื่มนะฮะ Aqua Panna แล้วก็อันนี้เป็นรีโมทเอาไว้ควบคุมทีวีนะครับ เป็นรีโมทแนวตั้งเหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้เปิดมาเอาไว้ใส่แบบสมุดโน้ตได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบว่าเอาไว้ปุ่มแบบ ปรับไฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปรับที่นั่งเป็นแบบ take off นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น controller ตรงนี้มันจะเป็นแบบรีโมทเอาไว้ควบคุมแบบที่นั่งนี่แหละ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหูฟังแบบ noise cancellation อ่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บแจ็คเก็ตต่างๆ เผื่อใครที่ใส่สูทมาใส่อะไรมาเนี่ยก็เก็บไว้ในนี้ได้เลย ว้าว ห้องน้ำคือกว้างมาก นะฮะ แต่ว่าไม่มีที่อาบน้ำนะ อันนี้ sink ก็คืออย่างใหญ่ใหญ่กว่า business เยอะมากเลย แล้วก็น้ำ ก็ไหลแบบว่าแรงนะฮะ ดี แล้วก็ส่วนโถส้วมจะอยู่นี่เขาแอบไว้อยู่ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็มีพวก amenity lotion ต่างๆ พวกสเปรย์ก็เป็นของ Diptyque เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวจะกลับที่ไปกินขนมนิดนึงนะ ที่เขาเสิร์ฟเป็นแบบ light option เป็นแบบขนมปังเหมือนจะสั่งเป็นแบบแซลมอนแล้วก็ไข่ไป เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะพาไปดูบาร์ข้างหลังนะครับ เพราะว่าเครื่อง A380 เนี่ยมันจะมีบาร์แบบขนาดใหญ่ที่สวยมากรอติดตาม กินแบบเบาๆ รองท้องก่อนนะฮะ ขนมปังไข่ แล้วก็อันนี้เป็น smoked salmon avocado salad พอตอนเช้าๆแบบว่ายังไม่หิวมาก แต่ว่าก่อนลงเราค่อยแบบว่าไปกิน main ของเขาแบบเป็นเนื้อ แล้วก็คาเวียร์อะไรอย่างเงี้ย โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวพาไปดูบาร์ข้างหลังกัน คือบาร์ของเขาอ่ะเราต้องเดินผ่าน business class ก่อนนะครับ แล้วก็พอเดินผ่านปุ๊บ เราก็เจอกับบาร์นะฮะบนเครื่อง A380 คือบาร์การ์ต้าจะเป็นรูปแบบ curve อะไรอย่างเงี้ยมีความแบบโค้งๆนะฮะ ดูแล้วสบายตาดี เป็นบาร์ที่ใหญ่แล้วก็น่ารักมากนะฮะ นี่ดูตอนนี้เขามีแบบดอกกุหลาบตกแต่งไว้ด้วย แล้วก็ที่นั่งเนี่ยเยอะอยู่ มี 3 จุดเลย นั่งริมหน้าต่าง ตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ ฝั่งนู้นอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีตรงกลางตรงนี้ ได้อีกที่หนึ่งครับ ซึ่งขนมเครื่องดื่มน้ำอะไรเงี้ยก็สามารถขอได้ตลอด ขนมต่างๆเราก็มาหยิบได้เลยนะเบอร์รี่ป๊อปคอร์นช็อกโกแลตอะไรเงี้ย เครื่องดื่มข้างหลังก็สั่งได้เดี๋ยวทางลูกเรือเขาจะมาทำให้เรากิน โอเคก็เดี๋ยวนั้นขอสั่งสัก1 drink นะครับ ตอนเช้าแบบว่าจะกินแบบ ชาเย็นอะไรอย่างเงี้ยหรือกาแฟเย็นแล้วก็เดี๋ยวมานั่งตรงนี้นะฮะ ได้ชาเย็นของเรามาแล้วนะฮะ เมื่อกี้นั่งอยู่นะครับบาร์เทนเดอร์ก็บอกว่าเอาค็อกเทลไหมเดี๋ยวเขาทำตัวแบบ refreshing ให้อะไรอย่างเงี้ยนะบอกก็ได้ก็ได้ก็ได้ครับ เพราะว่า เขาดูแบบอยากทำให้ไม่มีผู้โดยสารมาเอาเลย เพราะว่าเป็น flight เช้าทุกคนน่าจะแบบง่วงแล้วก็นอนกัน มีนั้นเนี่ยอยู่ตื่นอยู่คนเดียว ว้าว ไหนลองชิมหน่อยคำว่า light ของเขามันจะเป็นยังไง light จริงด้วยสดชื่นเป็นแบบ ค็อกเทลแบบเบาๆ base จินกับแชมเปญ very good โอเคทุกคนเมื่อกี้นะให้ทางแอร์เนี่ยเขามาปูที่นอนให้นะครับก็น่านอนมากๆเลยนุ่มสบาย น่าจะหลับแบบสบายมากเลยจริงๆแล้วที่นั่งอ่ะกว้างมากเลยนะสามารถกลิ้งตัวได้เลยดิ กลิ้ง อะไรปะ โอ้ง่วงนอนมากเดี๋ยวขอนอนก่อนนะเมื่อคืนนอนแค่3 ชั่วโมงเองแล้วเดี๋ยวตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะมากินข้าวนะครับ อาหารก็คือมีคาเวียร์มีเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูว่าจะอร่อยไหมนะครับเจอกัน Good night ตื่นแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้หลับสบายมากนะฮะ หลับไปประมาณชั่วโมงครึ่งแบบหลับลึกเลยแล้วก็เมื่อกี้เขามาปลุกกินข้าวนะครับตอนเข้ามาเขาก็ถามแหละว่าถ้าเกิดว่าหลับให้ปลุกไหมนะบอกให้ปลุกเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวนอนนานเกินเดี๋ยวลงกรุงเทพแล้วเดี๋ยวมันจะแบบ jet lag อย่างเงี้ยอ่ะเมนูแรกนะครับเป็น amuse bouche ก่อนก็คือจะเป็นทูน่าแล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนอยู่ข้างบน วับ ชิม แล้วชอบโต๊ะกินข้าวของนี่ตรงที่ว่ามันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้สมมติว่าตอนนี้นั่งอยู่แล้วแบบอาหารเต็มๆอยากจะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมอ่ะเลื่อนออก แล้วก็เลื่อนเข้านะฮะ แล้วมันก็แบบนั่งขัดสมาธิตอนเนี้ยจากเตียงอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนเวอร์ชันเลยนั่งขัดสมาธิจากเตียงแล้วก็กินข้าวได้คือความสูงของโต๊ะอ่ะมันพอดีกับคนนั่งเลยอ่ะ feel เหมือนกับโต๊ะญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ดีมาก เดี๋ยว ระหว่างนี้นะก็จะดูหนังไปด้วยนะ ครับ มา appetizer จานแรกของเราอันนี้คือความต่างมื้ออาหารระหว่าง first class แล้วก็ business จะมีเป็นคาเวียร์แล้วก็ condiment ให้ โรยครีมชีส ใส่คาเวียร์เข้าไปเลย จุกๆวับ อร่อยเลยนะคาเวียร์เค็มๆครีมชีสเปรี้ยวๆ แล้วการทานอาหารของที่เนี่ยก็จะเป็น dine on demand ก็คือทานเมื่อไหร่ก็ได้ อย่างเนี้ยนั้นเลือกทาน 2 ชั่วโมงครึ่งก่อน land นะครับ ก็เขาก็เลยมาปลุกนัดพอดีนะครับ เมนูที่2นะครับเป็นซุปซีฟู้ด มีความแบบหนักๆหน่อยครีมครีมหนักๆ โอเค จาน main ของเราเนี่ยเป็นสเต็กนะครับ beef tenderloin ชิ้นหนานะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะปรับ position การกินจากที่นอนเป็นที่นั่งดู พอปรับขึ้นมาแล้วก็ สบายขึ้นนะ มีที่พิง เผื่อแบบว่าใครเมื่อยหลังเป็น position ในการกินได้ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวเนื้อกันว่านุ่มไหม หรือว่าเหนียวไหม ค่อนข้าง ไปทาง well done นะครับ แบบว่าสุกไปแล้ว อร่อยนะ ไม่เหนียว จิ้มกับซอส ว้าว กินกับซอสแล้วมันจะเพิ่มรสชาติความเค็มให้ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอใส่แบบว่ามัสตาร์ดดีกว่า ตอนนี้ <laughs> ต้องการความเผ็ด จริงๆแล้วเวลาเราอยู่บนเครื่องอะประสาทรับรสของเรามันจะแย่ลงด้วย น่าจะเกี่ยวกับพวกความกดอากาศอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ นั่นก็ไม่มั่นใจนะว่าคืออะไร เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลมาแล้ว ใส่มัสตาร์ดแล้ว มีรสชาติขึ้น ขนมหวานเนี่ยนะก็เลือกเป็นทาร์ตแล้วก็เพิ่มไอศครีมมาให้ไอศครีมเนี่ยจะมีรสวานิลาแล้วก็ช็อกโกแลต ถั่ว เป็นทาร์ตคล้ายๆเนื้อเค้กอะแล้วก็ top ด้วยถั่ว โอเคนะฮะ ตอนนี้เครื่องกำลังลงจอดที่กรุงเทพแล้วนะครับ ในที่สุดก็ถึงไทยแล้ว ดีใจมาก คิดถึงอาหารไทยสุดๆนะครับ โดยรวม flight นี้ก็สบายดีนะครับ สบายมากๆเลย เบาะใหญ่ แล้วก็มีบาร์ข้างหลังก็แบบถ้าเกิดเมื่อยก็ไปเดินเล่นข้างหลังได้อะไรอย่างเงี้ย ทาง crew เนี่ยก็บริการดีนะครับ nice สุดท้ายก็ไปท้ายด้วยช็อกโกแลต แล้วก็มี refreshing towel ให้ก็เป็นของ Diptyque ที่เป็นแบบ signature ของการ์ต้านะครับ ก็คือ หอมมากๆเลยนะครับ โอเคสำหรับคนที่อยากลองบิน First Class นะ ก็คือมี 2 ทางก็คือ 1 ก็คือด้วยเงินสดนะครับ แล้วก็อันที่ 2 ด้วยไมล์นะฮะ โอเค ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการแลกไมล์นะครับ ถ้าเกิดว่าระหว่าง Q Suite Business Class เนี่ยกับ First Class เนี่ย First Class แลกง่ายกว่า แล้วก็ใช้ไมล์นั่นนะจำไม่ได้ว่าใช้ไมล์เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เลือก route ที่ตัวเองต้องการได้เลย แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีจาก Doha มากรุงเทพแบบ 2 ขาอาจจะไม่มีอาจจะแบบขาใดขาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเครื่องเขาจะแบบ mix and match กัน เพราะว่า first class ของเขาอะมีแค่บน A380 นะครับ แต่ว่าถามความชอบส่วนตัวเลยนะ frankly ก็คือว่าด้วยความที่ First Class ของการ์ต้าเนี่ยมันไม่ได้มีแบบประตูปิดเป็น private อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็อาจจะไม่ชอบแล้วก็มองว่าเออนั่งแค่ BC ก็พอ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะนั่ง First Class เนี่ยก็ไปนั่งสายการบินอื่นที่มีประตูปิดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นะก็เห็นด้วยนะครับในเรื่องของความ privacy อะไรเงี้ยอันนี้มันไม่ได้ค่อยตอบโจทย์ เท่าไหร่เพราะว่าสมมติเรานั่งอยู่คนก็เดินผ่านไปผ่านมา คือต้องพูดก่อนว่า Product First Class ของ Qatar เนี่ยดีอยู่แล้ว มันดูหรูพรีเมียมนะครับ แต่ว่าเราเทียบกับคู่แข่งในท้องตลาดแล้วกันอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างสายการบินที่นัดบินมาอย่าง Emirates อะไรอย่างเงี้ยก็คือทำได้ค่อนข้างดีที่แบบว่ามีประตูเปิดปิดอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่า private นะครับหลายคนก็ชอบตรงนั้นนะครับ ก็ถือว่าเออบินเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับว่าเออการบิน First Class เนี่ยเป็นไงอ๋อแล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือสมมุติว่าคนที่บิน BC เนี่ยมันจะมีoption ให้อัปเกรดจ่ายเงินประมาณ 47,000สามารถอัปเกรดจาก BC เป็น First Class ได้นะครับก็คนที่ อยากลองก็ อัปเกรดตรงนั้นก็ได้นะครับผมแต่ว่าคิดว่าใช้ไมล์น่าจะประหยัดสุดนะครับผม นะสำหรับทริปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับรีวิว First Class A380 นะครับ ก็วันนี้ข้อมูลผิดพลาดหรือช้าหรือ error อะไรยังไงเนี่ยหรือไม่ครบอะไรขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับคือนอนน้อยจริงๆเราก็รู้สึกได้เลยว่าตัวเองเนี่ยลืมอะไรไปบางอย่าง เหมือนจะลืมอะไรบางอย่างเนาะเนี่ย detail อะไรเล็กน้อยอย่างเงี้ยเปิดออกมามีไฟอย่างเงี้ยก็ลืมพูด โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงเครื่องไปกรุงเทพแล้วนะครับ ก็คนที่ชอบคลิปสไตล์นี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ประเทศหน้านะครับ ประเทศต่อไปเนี่ยหลังจากนี้ก็จะเป็นเกาหลีนะครับ แล้วก็ไปญี่ปุ่นนะครับ เจอกัน บ๊ายบาย